สวัสดีครับ ผมมนต์ชัยคมในฝัก นะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับจะมา ทำลายข้างฝัก นะครับ มา ทำยกลายนะครับเขาเรียกว่ายกลายนะครับ เพื่อตกแต่ง ฝักมีดนะครับ ให้ มีมิติขึ้นมานะครับ หรือว่า เพิ่มความสวยงามให้กับฝักมีดในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยการใช้ ลูกหมู นะครับ เพียงอย่างเดียว นะครับ เพื่อ เป็นการ ตกแต่ง นะครับ ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ชุดนี้นะครับ มีดเราทำขึ้นมาทั้งหมดด้วยกันสี่เล่มนะครับ พร้อมกับขวานอีกหนึ่งเล่มขวานก็ ด้ามก็ตกแต่งแล้วนะครับ ตกแต่งแล้วแต่ยังไม่ได้ขัดเก็บรายละเอียด นะครับ ใบขวานต้องปัดใบขาวนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งยังไม่ได้ ตอกลิ่ม นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำฝักนะครับ ขวาน เป็นไม้ ชิงชันนะครับ ความยาวของด้าม สิบสอง นิ้วนะครับ คมขวาน ห้า นิ้วนะครับ เล่มนี้ ก็ยังเหลือทำฝักนะครับ แล้วก็ปัดใบขาว ส่วนมีดมีดเหน็บเล่มนี้นะครับ เป็นใบของลูกค้าส่งมานะครับ เป็นใบของลูกค้าส่งมาพร้อมกับ ด้ามนะครับ ด้ามซึ่งเป็นเขาควายแกะนะครับ แกะเสือ นะครับ เป็นใบมีดและด้ามที่ลูกค้าส่งมาให้ พร้อมกับไม้นะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ลูกค้าส่งมานะครับ เป็นไม้มะริด นะครับ อันนี้เป็นมีดเหน็บนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นด้ามฝักไม้มะเกลือ นะครับ ทางด้ามนี้ก็จะติดกระพี้เยอะหน่อยนะครับ ครึ่งครึ่งนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ส่วนฝักนะครับ ด้านข้างนี้เป็นแก่น ดำสนิททั้งสองข้างนะครับ มีแนวสันนิดนิดนึง นะครับ เป็นใบมีดขนาด สิบ นิ้วนะครับ สันหนา หก มิลถึงเจ็ด กมิลนี่ไอ้กกสันนี้น่าจะเจ็ดมิลนะครับ ตอกลายพญานาคนะครับ ยังไม่ได้ปัดใบขาวเช่นกันนะครับ มีดเหน็บอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นใบขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นไม้ชิงชัน นะครับ เป็นไม้ชิงชันลายค่อนข้างจะ สวยงามนะครับ เป็นใบมีดขนาด เก้า นิ้วตอกลายพญานาคเช่นกันนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งเป็นมีดแล่นะครับ เป็นมีดแล่ใบสแตนเลสมีดแล่มหาชนนะครับ ใบยาว แปดจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามฝักไม้ ชิงชันเช่นกัน แล้วก็ ต่อท้ายด้ามด้วยไม้มงคลนะครับ ซึ่งเป็นไม้จันกับไม้มะขาม นะครับ แล้วก็พอดีทั้งลูกค้าแจ้งมาว่าจะให้ฝังเหรียญครุฑที่ท้ายด้ามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะดำเนินการ จัดการให้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการ แต่งลายกันก่อนนะครับ แต่งลายข้างฝัก เมื่อเราได้ฝักที่สมบูรณ์แล้วนะครับได้ฝักที่พร้อมจะ ตกแต่งลาย นะครับ ก็คือในลักษณะแบบนี้นะครับ เราแต่งให้ปลายเรียวนะครับกก ใหญ่นิดนึง นะครับ ทั้งด้านคมด้านสัน นะครับ เมื่อได้ที่ที่เราต้องการแล้วเราก็ มาออกแบบลาย นะครับหรือบางท่านที่ไม่ถนัดไม่อยากจะทำลายนะครับอยากชอบเรียบๆก็เอาลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะ สลบ ขอบเหลี่ยม นะครับทั้งบนทั้งล่างอีกเช่นกันนะครับแล้วก็ขัดเก็บรายละเอียด ก็คืออาจจะจบหรือว่าจะไปรัดหวาย นะครับก็แล้วแต่ถนัดได้เลยนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ในสไตล์ของช่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้จะต้องมีการ ยกลายข้างฝักนะครับแกะลายข้างฝักแล้วก็แกะลายกันลื่นต่างๆนะครับเช่นลาย checker นะครับลายกันลื่น นะครับ นี่เราก็จะทำลายยกฝักให้ ชมกันนะครับ เราก็ออกแบบ ก่อนนะครับเขียน ลอกฝักนะครับลอกลายฝัก ออกมาเป็นแบบต้นแบบก่อนนะครับเพราะว่าสองข้างมันจะได้เท่ากัน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ ชอบแบบไหนเราก็ออกแบบไปนะครับ โดยใช้ดินสอร่างก่อนนะครับ ใช้ดินสอร่างก่อน เราจะเอาชั้นเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปอีกแนวหนึ่งนะครับเพราะว่า มีชุดนี้นะครับ ช่างจะทำแบบลายยกสูงนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเคย ทำลายที่ว่ากัดลงต่ำไปนะครับนี้จะยกลาย ตัวนี้ให้มันสูงขึ้นนะครับ หรือบางท่านอาจจะเสริมมาอีกลายหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หรืออาจจะเอาจาก ช่วงล่างนี้ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ ถนัดนะครับ แล้วแต่จะชอบนะครับ ครับแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ จะมาเสริมตรงนี้อีก ลายหนึ่งก็ได้นะครับ นี่อีกลายหนึ่งก็ได้แล้วแต่ ครับ ก็จะลักษณะแบบนี้ นะครับพอได้แล้วเราก็ตัดนะครับเราก็ตัด นะครับใช้คัตเตอร์ตัดตามลายออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ลายข้างฝัก เพราะว่าสองข้างมันจะได้เท่ากันนะครับ ที่เราทำแบบนี้นะครับ เราจะไปนั่งเขียนสดๆนะครับ จากฝักมีดเลยแบบนี้มันคงจะยากนะครับ สมมติว่าถ้าเรามาล่างแบบนี้มันคงจะยาก นะครับ มันจะยากกว่า เพราะว่าสองข้างมีโอกาสที่จะไม่เท่ากันสูงมากนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ออกแบบก่อนเพื่อให้ได้ชิ้นนี้ออกมาเพื่อจะเอาไปทำทั้งสองด้านของฝักมีดให้มันมีความใกล้เคียงกันมากที่สุด นะครับ พอเราตัดออกมาแล้วนะครับ เราก็เอามาทาบนะครับ มาทาบบนฝักมีดที่เราจะทำนะครับ แล้วก็เขียนลายลงไป นะครับ มันก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งด้านนี้ช่างได้ทำไปแล้วนะครับ เพราะว่าจะเพื่อให้มันเกิดความรวดเร็ว นะครับ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลานะครับ ช่างก็เตรียมทำด้านนี้ด้านนี้ไว้หนึ่งด้านแล้วนะครับ ก็ยังเหลือด้านนี้ เดี๋ยวช่างก็จะสาธิตด้านนี้ให้ชมเลยนะครับ กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเราก็จะเตรียมไว้แบบแบบแบบโค้งด้วยนะครับ แบบ ถ้าเป็นกระดาษทรายที่เราซื้อตามท้องตลาด เขาก็จะเรียกว่าชนิดหลังอ่อนนะครับ ที่มัน มีความโค้งความเอ็นนะครับ เพื่อที่จะ มาตามเก็บ ช่วงนี้นะครับ ตามเก็บช่วงนี้ นะครับ เพราะว่าเราจะต้องอาศัยความโค้งเว้านะครับ ถ้าใช้กระดาษแนวตรงแบบนี้มันก็จะ ยากนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะอาจจะยากไปอีกนิดนึง ถ้าแบบนี้จะสะดวกและง่ายกว่านะครับ ทำลักษณะโค้งแบบนี้นะครับ อันนี้คือกระดาษทรายเก่า ที่เราซื้อตามท้องตลาดนะครับ ที่มันหมดคมแล้วนะครับ ช่างก็มาตัด กระดาษทรายที่ซื้อมาเป็นฟุตนะครับ แล้วก็มาใส่ มาติดเอาไว้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์สี่สิบ หรือหกสิบก็ได้นะครับ บุกตัวแรก อันนี้น่าจะเบอร์เบอร์หกสิบครับ เราใช้เบอร์หกสิบ ว่าบางครั้งก็ใช้เบอร์สี่สิบ นะครับ เบอร์นี้สี่สิบแต่เป็นหน้าตรงนะครับ เราจะใช้เบอร์หกสิบ อ่าหน้าโค้งนะครับ เวลา ช่วงที่เราขัดนะครับเราพยายามอย่าเพิ่งให้ถึงเส้นที่เราได้เขียนไว้นะครับ แล้วก็พยายามเช็คนะครับว่าสองฝั่งหนาบางเท่ากันหรือยังนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับเรา ใช้มือ สัมผัสเอาก็ได้นะครับใช้มือลูบดู นะครับแล้วก็ดูตรงแนวสันที่เราต่อไม้ไว้นะครับว่ามัน สองฝั่งมันเท่ากันไหมนะครับ พยายามเช็คอยู่ตลอดนะครับเดี๋ยวข้างใดข้างหนึ่งบางกว่ากันมันก็จะไม่สวยนะครับ อาจจะสังเกตเห็นนะครับเวลาช่างที่เวลาช่างขัดไปนะครับช่างก็จะเอามือลูบไปว่าส่วนไหนมันยังติดผิวมือยังสูงยังต่ำ มันจะ สัมผัสได้ชัดเจนกว่าใช้ตา มองเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเราจะดูความหนาความบางเราก็ต้องเอาขึ้นมาดูแบบนี้นะครับว่า ส่วนหนาส่วนไหนมันหนากว่ากันบางกว่ากันอยู่นะครับจะมองเห็นได้ชัด เพราะมันมีรอยต่อของไม้อยู่นะครับ เมื่อเห็นว่าสองฝั่ง มันใกล้เคียงนะครับ กันแล้วนะครับเกือบได้แล้วนะครับเราก็อาจจะเปลี่ยนกระดาษทรายนะครับจาก เบอร์ที่หยาบนะครับให้ มาเป็นเบอร์ละเอียดอีกสักนิดนึง นะครับอันนี้ใช้เบอร์ร้อยนะครับเพื่อเก็บ รายละเอียด ให้มันเนียนอีกนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับตอนนี้ทั้งสองฝั่ง เท่ากันได้กันแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย นะครับก็จะมี มิติขึ้นมานะครับก็จะมีแนวสัน นะครับซึ่งเราสโลป ลงทั้งสอง ข้างนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับเราเน้นแนวแนวนี้ให้มันเป็นสันขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นชัดเจน ทีนี้เราก็ใช้กระดาษทรายนะครับมาขัดเก็บ นะครับกระดาษทรายเบอร์ ร้อย เบอร์แปดสิบเบอร์ร้อยนะครับมา ขัดเก็บรายละเอียด อีกนิดนึงนะครับตรง รอยต่อ นะครับระหว่าง ด้านบนกับด้านล่างนะครับตรงที่เป็นเหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะ ยกเหลี่ยมให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะมีความโค้งเว้าที่ สม่ำเสมอ นะครับเพราะเราใช้มือแต่งเอา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วงานตรงนี้นะครับช่าง ทำคนเดียวนะครับช่างทำคนเดียวจะไม่มีให้ใครมาช่วย นะครับเพราะว่าเราเกรงว่าจะไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการนะครับว่าเราจะต้องเอา ส่วนไหนเอาไว้ส่วนไหนที่จะต้องขัดออกอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเราเป็นคนออกแบบเราเป็นคนคิดนะครับเราก็รู้อยู่เพียงคนเดียวเรานะครับถ้าจะ ใช้วานลูกหลานหรือว่าครอบครัวมาช่วยงานตรงนี้ก็คงจะยากนะครับช่างเลยตัดสินใจว่า งานตรงนี้นะครับขอทำคนเดียว นะครับงานก็จึงออกมาค่อนข้างจะล่าช้าไปสักนิดนึง นะครับสำหรับ งานของช่าง นะครับแต่ละชุดนะครับก็ใช้เวลาทำพอสมควร นะครับแล้วก็ ก็เป็นงานสั่งทำนะครับเป็นงานสั่งทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นงานสั่งทำทั้ง ขวานแล้วก็มีดนะครับแล้วก็อีกงานประเภทหนึ่งก็คือ เป็นงานที่ลูกค้าส่งใบนะครับมา ให้ทำ นะครับจะมีอยู่สองประเภท ส่วนที่จะทำขายเลยนะครับไม่ค่อยมี นะครับนอกจากจะเป็นงานที่ หลุดจองบ้างนะครับพอ ทำเสร็จแล้วลูกค้าที่สั่งจองไว้ไม่พร้อม ที่จะโอนชำระเงิน นะครับเนื่องจากสาเหตุ หลายๆอย่างนะครับ ด้วยพิษเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างนะครับช่วงจังหวะเพราะว่าคอยมา สองสาม เดือนแล้ว นะครับพอเสร็จก็ช่วงจังหวะเงินไม่มีพอดีอะไรแบบนี้นะครับช่างก็ไม่เคยได้ ต่อว่าให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเข้าใจนะครับด้วยเหตุผลต่างๆนะครับเราต้องยอมรับในความเป็นจริงทุกๆเรื่อง แต่ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าทำเสร็จแล้วถ้าลูกค้าไม่รับนะครับช่างก็สามารถที่จะเอาไปลงกลุ่มเพื่อโพสต์ขายได้นะครับไม่ได้เป็นไร ไม่ต้องมีมัดจำกันนะครับ จะมีมัดจำก็เฉพาะลูกค้าที่สั่งเป็นงาน พิเศษนะครับงานที่แตกต่างไปจากคนอื่นเขาสั่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอกลายนะครับเน้นลายนั้นลายนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้อง อขอมัดจำก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งลายที่ท่านต้องการนะครับเป็น เป็นไม่ มันไม่เป็นที่ต้องการของลูกค้าทั่วๆไปนะครับทำแปลกไปจากคนอื่น นะครับใส่ปลอกคอแบบนี้นะครับปิดท้ายด้ามแบบนี้ เอาทรงลักษณะฝักแบบนี้นะครับถ้าท่านกำหนดกฎเกณฑ์มาค่อนข้างเยอะก็จะขอ มัดจำไว้บ้างนะครับเพียงสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนั้น แต่ถ้าเป็น ทั่วไปนะครับทรงใบมีดทั่วไปก็ไม่ต้องมีมัดจำกัน นะครับเพราะว่า เสร็จแล้วถ้าลูกค้าไม่พร้อมที่จะรับเราก็สามารถที่จะจำหน่ายออกไปได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเอาเบอร์หยาบเก็บก่อนนะครับแล้วก็เรามาไล่เก็บเบอร์ละเอียดตามไปนะครับจากเบอร์ ร้อยนะครับต่อไปแล้วก็อาจจะเอาเป็นกระดาษทรายขาว นะครับกระดาษทรายขาวพวกนี้นะครับตั้งแต่เบอร์ห้าเบอร์สามเบอร์ศูนย์ นะครับมาขัด เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็อาจจะ ถ้าท่านไม่ทำอะไรต่อไปนะครับก็คือจบท่านก็ slope สามารถที่จะ ขัด slope ขอบได้เลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง นะครับ แต่ มีดของช่างชุดนี้นะครับต้องแกะลาย checker ลงบนฝักนะครับ ขั้นตอนการแกะลาย checker ก็ได้เคยนำเสนอไปในคลิปที่ผ่านๆมาบ้างแล้วนะครับถ้า สนใจก็ลองไปลองไปค้นหาดูนะครับหรือ ท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับก็อาจจะคลิปต่อไปก็อาจจะสาธิตเรื่องการแกะลายเพราะว่าการแกะลาย checker นั้น มีหลายวิธีเหลือเกินนะครับมีหลายลายนะครับแล้วแต่เราจะออกแบบ ให้มันเป็นลักษณะไหนนะครับคลิปต่อไปช่างก็จะ สาธิตให้ดูเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการแกะลาย checker นะครับ ส่วน ตัวแกะ checker นะครับมีลูกค้ามีผู้ให้ความสนใจถามมาหลายท่านนะครับว่าสั่งซื้อมาจากไหนนะครับก็ลองไป search หาดู คำว่าแกะลาย checker ดูนะครับจะมี ขายอยู่ทั่วไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมก็ขอฝากด้วยนะครับมนชัยคมในฝัก นะครับก็จะมีงานแนวนี้ประเภทนี้มา สาธิตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ หรือติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับก็จะมีงานอัปเดตอัปเดตให้ชมกันทุกๆวัน นะครับ มนชัยพรพนมวันช่วยเพนนะครับ Facebook เป็นภาษาไทยนะครับหรือ สนใจสอบถามติดต่อทางเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับสอบถามมากันได้นะครับมีอะไรก็จะ ถ้าตอบได้ก็ตอบตามเท่าที่มีความรู้ความสามารถนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณมากและก็สวัสดีครับ